สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์กระปุกออกง่ายได้โชว์ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงเส็งหะไทยราชนะคะ และคลิปนี้ค่ะ คุณผู้ชมเราจะพามาชมกับรถเข้าใหม่ที่ออปชั่นครบ รุ่นท็อป 4 ท็อป ราคาถูกผ่อนแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับตัวรุ่น MITSUBISHI ATTRAGE คันนี้ ได้เป็นตัว 1.2 GLS ปี 2013 ระบบเกียร์เป็นแบบออโต้นะคะ แล้วก็เป็นเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีโคคาร์ที่ตอบโจทย์ใช้งานทั้งในเมืองนะได้แบบประหยัด safe ๆกันเลยทีเดียวค่ะ คันนี้จากราคาปกติหน้าป้ายนะคะ จะอยู่ที่ 178,000 บาทค่ะ วันนี้คลิปนี้ใครอยากได้ส่วนลดพิเศษกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้แลกรับส่วนลดได้เลยเหลือเพียงแค่ 158,000 บาท เพียงแคปหน้าจอแล้วก็ทักแชทส่งรูปหลักฐานการแคปหน้าจอไปที่ Line @official SIKS 1234 ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0635064777 สนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพามาชมกันว่าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างติดตามชมกันได้เลยค่ะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะสีขาวมุกสวยกริบไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชน มาพร้อมกับตัวไฟหน้าใสๆนะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยฝากระโปรงเดิมๆบางๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ชมภายในเครื่องยนต์กันนะคะ ผู้ชมสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะของคันนี้จะได้เป็นตัวเครื่องขนาด 1.2 ลิตรนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังเป็นเครื่องขนาดเนี่ยที่แบบสุดประหยัดน้ำมันเนี่ยเนาะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ภายในนะคะ เครื่องยนต์ก็จะได้สภาพเดิมๆนะคะ ซอกสีเดิมคันหน้าเดิม ฝากระโปรงเดิมๆนะสติกเกอร์มอกเนี่ยคืออยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถคันนี้ค่ะ สีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคันสุดๆนะ ได้เป็นตัวล้อแม็กนะคะคันนี้ซีรีส์ยางเนี่ยคุณผู้ชมค่ะคันนี้เขาจะอยู่ที่ขอบ 15 นิ้วนั่นเองนะคะสำหรับตัวภายในของรถคันนี้ซอกสีเดิมๆจากโรงงาน ต้องบอกก่อนเลยค่ะ ว่ารถยังไม่ได้ล้างนะสภาพนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปสปาให้ใหม่แน่นอนนะสำหรับเม็ดอาร์ครอยดอทอันนี้ก็คือเดิมๆมาจากโรงงาน ภายในของตัวคอนโซลนะคะ clean ๆสวยๆกันแบบนี้ไม่มีรอยขีดรอยข่วน ได้เป็นตัวหน้าจอทัชสกรีน ดูหนังบลูทูธได้ด้วยระบบแอร์เป็นแอร์แบบปรับออโต้พร้อมกับเกียร์ออโต้นั่นเองนะแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับตัวด้านหลังด้านท้ายคันนี้ค่ะ ด้านหลังสวยๆเลยนะคะคุณผู้ชมไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชน ได้เป็นตัวไฟท้ายสภาพเดิมๆสวยๆกันแบบนี้เช่นเดียวกันนะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะมีชุดแต่งสปอยเลอร์มาให้อีกด้วยนะคะ พร้อมกับตัวภายใน ตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวภายในนะคะ ที่สามารถบรรทุกของเก็บของกันได้อย่างสบายๆร่องรอยจากการใช้งานคันนี้ก็ถือว่าน้อยมากๆด้วยค่ะสำหรับตัวสีด้านข้างฝั่งคนขับนะคะ สีสวยเรียบเนียน มาพร้อมกับตัวปุ่มเปิดปิดรถกันง่าย ๆ แบบนี้นะคะ ซอกสีแห้งๆเดิมๆจากโรงงานสติกเกอร์บอกลมยางอยู่ครบนะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมนะคะทั้ง 4 บานเลยนะคุณผู้ชมค่ะหัวน็อตเดิมๆกันมาแบบนี้ ไม่มีรอยขันน็อตแล้วก็ได้เป็นตัวแผงประตูด้านข้างที่เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนั่นเองค่ะสำหรับตัวภายในนี่ก็จะเป็นตัวกระจกมองข้างพับเก็บปรับมุมมองไฟฟ้า เป็นตัวรุ่นปุ่มกดสตาร์ทนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าได้พวงมาลัยที่เป็น multifunction ด้วยนะคะคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานเลย ในงบราคาเพียงแค่ 158,000 บาทเท่านั้นเองนะคะใครที่สนใจวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอแล้วทักไปที่ Line @official @ks1234 ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0635064777 สนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะคะผู้ชมค่ะ วันนี้ได้รับทั้งส่วนลด ได้รับผ่อนค่างวดถูกแบบนี้ 3,000 กว่าบาทต่อเดือนน่ะ ได้ตัวท็อปสีท็อป ออปชั่นครบจัดเต็มมากๆนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมทักกันไปได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เซลกระบอกก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วย พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ